สำคัญที่สุดเริ่มต้นที่นี่เดี๋ยวนี้นะเจอคนนี้คนนี้ถึงแม้เขาจะมาด่าว่าบ่นอะไรต่างๆให้เราเนี่ย ถือว่าเป็นกรรมเก่าที่เราเคยทำไว้ นะตามหลักฐานที่พระเจ้าเทศไว้เนี่ย ในการดำเนินชีวิตของคนคนหนึ่ง สิ่งกระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจผัสสะทั้งหลายเนี่ยท่านเรียกว่าเป็นวิบากเป็นผลของกรรมเก่าในอดีตนะ เป็นวิบากนะการเห็นครั้งหนึ่งเนี่ยนะการได้ยินครั้งหนึ่ง กรรมเก่าในอดีตเขาจะประมวลหรือรวบยอดจัดสรรแจกแจงจำแนกชั่งน้ำหนักว่าวาระหนึ่งหนึ่งวินาทีหนึ่งหนึ่งนาทีต่อไปชั่วโมงต่อไปเนี่ยเราจะได้รับผัสสะอะไร เขาจะโปรแกรมเองโดยโดยวิถีของกฎแห่งกรรมตามธรรมชาติ ฉะนั้นถ้าคนเข้าใจว่าเออสิ่งที่เรากำลังได้พบเจอประสบกับเหตุการณ์อย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นวิบากเป็นผลงานครั้งก่อนๆที่เราสร้างไว้ในอดีต ทีนี้พอวิบากเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็จะไม่เกิดกิเลส เพราะเขารู้ว่ามันเป็นวิบาก เขาก็ยอมรับ พอยอมรับได้เนี่ยจะบริหารจัดการแก้ไขแบบไหนก็ว่ากันไปตามกลไกของสังคมของบ้านเมืองหรือตามระบอบความถูกต้องชอบธรรมตามขนบธรรมเนียมประเพณีแต่เขาจะไม่มีอารมณ์แบบ โทสะหงุดหงิดโมโหหรือว่าไปตีไปด่าไปว่าอะไรจะไม่ทำเพราะรู้ว่าเป็นวิบากยอมรับเราก็ว่ากันไปตามกลไก ฉะนั้นถึงแม้วิบากจะได้รับวิบากนะแต่ก็ไม่เกิดกิเลสนะไม่เกิดกิเลส พอไม่เกิดกิเลสก็ไม่ได้ทำกรรมใหม่ซ้ำ ในฝ่ายอกุศลในฝ่ายบาปไม่ได้ทำกรรมซ้ำ นะ ทีนี้ต่อต่อไปเนี่ยมันก็จะไม่มีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นเพราะการให้ผลวิบากให้ผลเสร็จก็จะเป็นอโหสิกรรมไป ก็หมดไปพ้นจากกรรมไป พ้นจากกรรมนี่คือการตัดเวรตัดกรรมนะ นะนี่คือการตัดเวรตัดกรรม เพราะว่าในวงจรสามเนี่ยวงจรการดำเนินเนี่ยจะมีกิเลสกรรมวิบาก ถ้านับในปัจจุบันเนี่ยพอกิเลสเกิดขึ้น กิเลสชนิดใดชนิดหนึ่งโลภะก็ตามนะโทสะก็ตามเนี่ย พอโลภะเกิดขึ้นก็มีความอยากความอยากได้ความต้องการความปรารถนา ก็แสวงหาที่โดนไขว่คว้าเพื่อได้มานี่คือกิเลสเกิดขึ้นแล้วก็มีการกระทำทำกรรม หรือฝ่ายโทสะเกิดขึ้นก็ทำกรรมในฝ่ายที่ที่เป็นโทสะ พอทำกรรมเสร็จเนี่ยเมื่อมีการกระทำ ก็ย่อมที่จะมีผลอันเกิดขึ้นจากการกระทำท่านเรียกว่าวิบาก พอกิเลสเกิดขึ้นก็เป็นปัจจัยให้เราทำกรรม พอทำกรรมก็ย่อมที่จะมีผลของกรรมเรียกว่าวิบากกิเลสกรรมวิบากกิเลสกรรมวิบากก็เป็นอยู่จากนี้ ตั้งแต่อดีตยาวนานมาหลายภพหลายชาติก็เป็นอยู่อย่างนี้แหละ ท่านเรียกว่าวงจรวงจรสาม ทีนี้วิธีที่จะออกจากวงจรเนี่ยก็คือที่ไหนเป็นช่องทาง ของการให้ผลของกรรม ตรงนั้นก็เป็นที่ออกจากกรรมก็คือวิบากนี่แหละ อพอเห็นคนนี้ปุ๊บเนี่ยปกติเราก็จะมีจิตเกิดขึ้นชอบไม่ชอบนะพอเห็นอย่างนี้นะพอได้ยินก็จะมีชอบไม่ชอบสองฝ่าย นะ วิธีที่จะออกจากวิบากคือเพียงแค่รู้ว่าชอบหรือไม่ชอบนะรู้ในใจนะแต่ไม่ออกไปเป็นกายและวาจา ไม่ออกไปเป็นพฤติกรรม อยู่แค่มโนกรรม การอยู่แค่มโนกรรมเนี่ยถือว่าไม่ได้ทำกรรม เพราะว่าการทำกรรมเจตนาในการทำกรรมที่จะมีผลนำปฏิสนธิเนี่ยท่านหมายเอากายและวาจาออกไปเป็นพฤติกรรมนะ ถ้าเห็นคนนี้ปุ๊บอ่าชอบนะก็เพียงแค่รู้ว่าชอบไม่ถูกใจก็เพียงแค่รู้ว่าไม่ถูกใจไม่ชอบก็เพียงแค่รู้ว่าไม่ชอบ อยู่แค่ที่แค่มโนกรรมอยู่แค่คิดแค่แค่ที่ในใจ ก็ไม่ได้ทำออกไปทางกายและวาจา นะ เพราะว่ากรรมเนี่ยท่านหมายเอาเจตนาในการกระทำ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายนะเจตนาเป็นตัวกรรม นะถ้าจะพูดถึงเรื่องของกรรมเป็นอย่างนั้น กายและวาจาเป็นช่องทางให้ทำกรรมได้สำเร็จ บุญบาปไม่ได้เกิดที่มือไม้แขนขา นะ อันนี้ก็เป็นวิบากเหมือนกันเป็นผลของการกระทำ นะ อันนี้คือเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องกรรมการให้ผลของกรรมนะ การให้ผลของกรรมท่านจะแยกเป็นหลักใหญ่ๆสองลักษณะ ข้อที่หนึ่งท่านเรียกว่าสหชาตผล ผลที่เกิดพร้อมในขณะกระทำ ผลที่เกิดทันทีพร้อมในขณะที่มีการกระทำ พอทำปุ๊บถ้าเป็นฝ่ายบุญก็ดีใจสบายใจผ่องใส รื่นเริงเบิกบานใจทันทีในขณะที่มีการกระทำ เช่นให้ทานช่วยเหลือคนยากจนคนอดอยาก อพอแบ่งปันขนมให้เขาเห็นเขากินแล้วเขาอิ่มเขาหน้าตาผ่องใสเขามีความสุขเราก็มีความสุขกับเขานั่นคือสหชาตผล ผลที่เกิดพร้อมในขณะกระทำ นะหรือเป็นฝ่ายลบเนี่ยด่าเขาโกรธเขาโมโหเขานะเราก็ทุกข์ใจร้อนใจไปพร้อมในขณะที่เรากระทำ ผลที่เกิดพร้อมกันสหชาตผล ฉะนั้นถ้าเข้าใจอย่างนี้แล้วเนี่ยคำว่าทำดีได้ดีมีที่ไหนทำชั่วได้ดีมีถมไปพูดไม่ได้นะได้แต่พูดแต่พูดไม่ได้นะ พูดไปแล้วนะแต่ว่าไม่มีสภาวะรองรับเพราะว่าทำแบบไหนอย่างไรนะ ผลของกรรมเกิดขึ้นทันทีในในความรู้สึกภายในจิตใจของผู้กระทำ โดยเฉพาะคนจะด่าใครสักคนหนึ่งนะ จะด่าใครจะโกรธให้ใครเนี่ย บางทีบางคนคิดทั้งคืนนะคิดคำด่าบางทีเขียนเป็นฉากๆมาเลยนะเขาตกนรกไปแล้วทั้งคืนหนึ่งนะ กว่าเขาจะสรรหาคำด่าจะด่าคนนี้จะด่ายังไงจึงจะสะใจยังจะให้มันอะไรยังไงนะคิดมาทั้งคืนเลย นะเขาสะสมสิ่งที่ไม่ดีไว้ในดวงจิตแล้วทั้งคืนแล้วพอในขณะที่เขาด่าอีกก็สนิทเป็นกรรมร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มเลย ฉะนั้นคือนี่คือผลที่เกิดพร้อมในขณะกระทำ ส่วนข้อที่สองท่านเรียกว่านานัคคณิกผล ผลที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีการกระทำไปแล้วนะเวียนมาให้ผลในโอกาสต่อต่อไป นะ ในพุทธศาสนาท่านตรัสถึงเรื่องกรรมวาทีตรัสว่ากรรมนี้มีผลคือการกระทำนี้มีผล เป็นก็เป็นความจริงนะถ้าเราลองนึกตามคิดตามเนี่ย พอมีการกระทำเนี่ยมันก็ย่อมจะมีผลของการกระทำนะตามกฎการตอบสนอง action reaction อะไรต่างๆนะคล้ายๆกันแหละนะเช่นเราเอาเงินใส่บัญชีธนาคารไปเราก็มีเงินอยู่ในบัญชี พอมีเงินในบัญชีเนี่ยเราก็สามารถเบิกเงินมาใช้ได้ นะ เรา เอาข้าวใส่ยุ้งเราก็มีข้าวนะเราก็เอาข้าวมาบริโภคได้การกระทำทุกๆการกระทำก็เหมือนกันมันจะสูญสลายไปได้อย่างไร หรือเราป้อนข้อมูลเข้าใส่เครื่องคอมพิวเตอร์เนี่ยนะพิมพ์คำว่านะโมคำว่านะโมก็ไปปรากฏในเครื่องคอมพิวเตอร์เราก็สามารถปริ้นคำว่านะโมออกมาได้นะอย่างนี้ก็เป็นต้นนะนะ เพราะว่าธรรมชาติของจิตเนี่ย จะมีคุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือเก็บ เก็บสะสมผลของการกระทำคือสัญญาสัญญาขันธ์ หน้าที่ของเขาจะเก็บสะสมผลของการกระทำ คิดแล้วพูดแล้วทำแล้วก็เก็บสะสมไว้หมดเลยเก็บเก็บเก็บเป็นเปรียบเสมือนกับฮาร์ดดิสก์นะฮะหน่วยความจำอย่างดีเลย เขามีหน้าที่เก็บนะเขาไม่ได้มีหน้าที่แยกแยะว่าดีจะต้องเก็บไม่ดีไม่เก็บไม่ใช่เขาไม่รู้นะเขาซื่อตรงต่อการทำหน้าที่สัญญาขันธ์เนี่ยสัญญาไม่ใช่บุญไม่ใช่บาป สัญญาเป็นกลางๆท่านว่าอัพยากตธรรมธรรมที่เป็นกลางๆนะเก็บหมดแหละนะดีไม่ดีก็เก็บหมดนะคิดดี